สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลในรายการก็มาเหมือนเดิมนะครับนะ กดแชร์ออกไป อย่าลืม นะเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ ก็มาแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่นะ คนละ เก้าพัน นะเก้าร้อย นะเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับนะ ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการในรอบนี้ของพวกเรานะมีท่านอาจารย์โอมามาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมและผมอาจารย์ท็อปนะครับก็ มาดูดวงอยู่เหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปแซ่ อย่าลืมนะ เพียงคนละ เก้าพัน อืม เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแบรนด์ และตามด้วยคำถามนะ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้นะขอรับ นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น อืม นะกดแชร์ออกไปครับนะ เข้ามาก็ถามกันได้ นะเข้ามาก็ถามกันได้นะครับดูที่คำว่าสด เข้ามากันได้นะครับ นะเพียวมาแล้วนะมาครับ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เอาเพียวเครื่องบิตคอยจะได้ไหมเอาเดี๋ยวดูให้ ไพ่บอกยังไม่ได้ครับสามวันนี้ครับมีปัญหาไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันช้า ช้าออกไปนะไพ่มันบอกช้า นะเหมือนเครื่องบิตคอยมันช้า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ กดแชร์ออกไปแซ่นะ คนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย นะเก้าสิบเก้า แชร์ นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะก็ใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามตามนี้ได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะแล้วผมครับตามนี้ครับนะก็ตอนนี้ถ้ามีคำว่าสดก็เข้ามากันได้นะครับเพราะว่าถ้ามีคำว่าสดแปลผมยังอยู่นะเพราะฉะนั้นจะถามอะไรก็รีบถามในตอนนี้นะครับนะตอนที่มีคำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าผมไม่ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะถามก็ถามตอนนี้แชร์แล้วฝนยี่สิบ เราจะกลับมาอะไรเราจะกลับพี่พอสจะได้กลับไปคบกันไหมคะดูให้ยังไม่ได้กลับไปคบกันครับสามวันนี้ครับ นะผมดูรายสามวันนะครับเพราะฉะนั้น ยังไม่ได้กลับไปพบกับใครทั้งนั้นนะครับนะสามวันนี้กดแชร์ออกไป นะ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้า แชร์นะเออมา เข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ๊คนะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมกดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว นะ เออ นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะ มันเป็นธีมนะมาครับกดแชร์ออกไปครับแล้วถามมันเข้ามาได้นะเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ ว่าเวลาพอไหมอ่ะเหลืออยู่ประมาณ อีกประมาณสี่นาทีกว่านะเข้ามากันได้ครับก็ใครที่บอกว่าค้าขายไม่ดีครับนี่ครับ สาริกาลิ้นทองนะเสริมดวงเสริมราศีค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับหาเงินหาทองคล่องนะค้าขายเจริญรุ่งเรืองหาเงินหาทองคล่องนะครับก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะและนี่ครับนะตัดเวรตัดกรรมนะป้องกันภัยร้ายนะครับนะด้วยอ่ากงจักรมหาจักรพรรดินะครับนะก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้กดแชร์ออกไปครับเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามสำคัญอยู่ต้องมีคำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะครับนะ ก็เนี่ยแหละครับนะก็เนี่ย หลายคนบอกว่ามีกงจักรมหาจักรพรรดิตัดกรรมไหมมีครับนะอ่ะส้ม พี่เขาจะกลับมาคบกับเราไหมคะ เอาแค่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาคบไหมแค่นั้นนะ ก็คบได้ครับถ้าคุณคิดจะคบนะไพ่มันบอกงั้นนะ คือไพ่มันเนี่ยเป็นไพ่เจ้าชู้คือคุณไปคุยกับเขาก็ได้ ถามว่าเขาจะกลับมาคบไหมมันอยู่ที่การคุยของคุณนะปัจจุบันนะเขาสบายๆครับคบได้ครับนะอืม นะ คุยถ้าได้คุยกันมีโอกาสที่จะได้คบต่อครับนะมาครับไพ่มันว่างั้นนะนะเพราะว่าตอนนี้เขา ใครเข้าไปเขาก็ชอบหมดแล้วครับนะมาครับนะไพ่มันดีนะ กดแชร์ออกไป นะ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปแซ่นะเออนะ เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับในรายการของเราในตอนนี้ดูที่คำว่าสดนะครับนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่นะคุณส้มนะมีโอกาสนะแพรยี่สิบเก้าสามีที่เลิกกันไปสองเดือนเขาว่าเขายังรักเราอยู่ไหมเดี๋ยวดูให้นะว่าเขายังรักเราอยู่ไหมไพ่บอกว่าเขาก็ยังรู้สึกดีกับเราอยู่อ่ะ มันเพียงแต่รอการเจรจาไพ่ใบนี้บอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันได้มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าขอให้ได้คุยความรู้สึกมันยังดำรงอยู่นะ นะมาครับ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถามนะ ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะเออเข้ามากันเวลาก็มีจำกัดนะครับนะเข้ามากันได้นะครับนะในเวลานี้ อ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับหลังไมค์ครับได้ที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าครับนะ และผมครับนะอาจารย์ท็อปนะครับได้ที่ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก กุ้ง ตอนนี้แฟนคุยกับ ลูกสาวเขาจริง ไหม คือลูกคุยกับลูกสาวเขาไหมใช่ไหมใช่ลูกสาวเขาไหม ก็น่าจะใช่นะเพราะว่านี่เป็นไพ่ของคนที่แก่หมายถึงความเป็นพ่อนะ น่าจะคุยจริงอะครับนะก็ลูกสาวเขานะครับนะ คนบางทีเนี่ย การมีครอบครัวมาก่อนแล้วอ่ะ คนเราตัดอะไรก็ตัดได้นะแต่ว่าคงจะตัดลูกไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงครับนะ ไม่มีใครตัดลูกลงได้ครับนะคือความสัมพันธ์น่ะ ถ้าเราเป็นพ่อคนเนี่ยหรือว่าอะไรเงี้ยผมเพื่อนผมอะนะเขาเป็นพ่อคนกันหมด เวลามันรักลูกมันน่ะผมเข้าใจมันนะอืมนะบางทีเนี่ยพ่อกับลูกเนี่ยแล้วเขามีครอบครัวมาก่อนหรือเขามีลูกมาก่อนเนี่ยเขาก็ต้องมีความระลึกนึกถึงคิดถึง เขาก็อยากอยู่กับลูกเขามั่งเขาอยากแบบบางทีมีมันอยากมีเวลานะเอาพูดตรงๆนะเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปครับก็ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ